หมูแอม วันนี้ทำอะไรกินครับวันนี้
วันนี้จะตำแซลมอนแมงกะพรุนให้หมูเท่ค่ะ ตามติดชีวิตเหรอ
ตามติดชีวิตหมูแอมนะครับ
ว่าวันนี้จะทำอะไร
ถูกต้องครับ
มาตลาดเหมือนเดิมค่ะ
ไปจัด
ที่เธอชอบ อันนี้ภาษาไทยเขาเอ่นว่าสะอมผักชีฝรั่ง
อืม
พริกแห้งค่ะ แค่นี้แหละ
ไปหมูแอม
ไป
ได้เวลาไปทำกับข้าว
หิวเหรอ
หิวแล้วครับ
ไปกันต่อ
นี่นะครับทุกคนวันนี้สิมาเบิ่งการเข้าครัวของหมูแอมนะครับว่าเราเฮ็ดอีหยังจังไหนแน่ครับขั้นตอนการเฮ็ดของเราครับขออย่าตำให้นะมัน เอาไปครับ
พอแล้วครับ
นี่กันกับบ่ยากนะเมนูขั้นตอนบ่ยากนะครับ
ใช่ใส่มะเขือเทศลงไปครับน้ำปลาร้าแม่ครัวหัวร้อนจ้า ตามด้วยมะนาวจ้า ไปค่ะพี่น้อง คุณจ้า ร่อยพี่น้องเป็นตาแสบบ่ค่ะพี่น้องเอ้ยมาเด้อ เสร็จแล้วค่ะ
อื
ตำแซลมอน
ม
บวกแมงกะพรุน
ไปเอาถาดแป๊บเดียวเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว ใครสายแซลมอนแมงกะพรุนทุกคน ยั่วๆจ้า
มาครับทุกคนมาครับมาครับขออย่าติดไม้นะ เรื่องสีได้จัง
ให้หมูเทศชิมก่อนเพราะหนูชิมแล้ว
อืม อ๋อผัก
อืม
อืม
ดูขายได้ป่ะ
โอ้สุดยอดครับขายได้เลยแบบนี้แต่วันที่คุ้มค่าเข้ามาเลย
มา
มันแสบเกิน อือหือ อือหือ เปิดเขานะครับเมื่อเปิดเขานะครับ
วันนี้ไม่ได้ทำ เอ่อ
โอ้คักคักคักรสเด็ดอีนี่
คักบ่
ท่านชิมยังกับพุ่นอยู่
ชิมดู
อืม
ยอดไหม
สุดยอด
เต็มเต็มคำแบบนี้จ้าแม่ หืม
อืม
กินกับชะอม
อืม โอ้แต่คักอีนี่ครับ อืม กินผักเข้าไปก่อน ให้หมดตามที่หลัง อืม
รสชาติหมูเท่แน่นอนเนี่ย
ถูกต้องครับ
เผ็ดพอดีนะทุกคน
อืม
ไม่เผ็ดมาก
เห็นง่ายความละ
อืม
สวดน้ำเท่ได้หมดสวดน้ำโกโก้
อือหือ
ของปวด มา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 ผักความรู้เขามา
อืม
มาผักความครับ
อืม
ผักผักนะเมียมาแล้วตอนมา
มา
ทำสุดท้าย โอ้ย คุยรวนหน้าอืม
นี่จ้าพี่น้อง
นี่ครับเอาคำยังไงครับ อืมต้องจุ่มน้ำหน่อย
อืมเพื่อน